สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราไปอยู่กับ DOGOHIO นะครับ วันนี้เรามาเปิดร้าน pizza กันนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าเกมมาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เลย เขาได้สั่ง pizza โอเค อ่านไม่ออก เอาเรียบร้อยแล้ว เริ่มจากการเอาแป้งมาก่อน pizza ที่ดี เติมใช่ไหมเนี่ยเอาไปใช่ ทุกคนรู้ไหมว่า pizza ที่ดีอ่ะ มันต้องหน้าตาที่อร่อย แล้วก็มีชีสที่เยอะๆนี่มันต้องมีชีสเยอะๆ
โอ้ ใหญ่มากๆ โอ้โห
แบบนี้ลูกค้าจะพอใจนะ
โคตรอูเลยพระเจ้า
มันยังไม่เยอะพอ นี่แหละครับ แต่ลูกค้าเขาไม่ได้เอาไส้อะไรก็ไม่เป็นไร ลูกค้าเราจะหม่ำมัมมี่แบบอร่อยๆเลย เอ้ย กลับมาก่อน เดี๋ยวแล้วการเอาวางไปตรงนี้คือยังไงอะ เออว่าอะไร อึ๊บ เฮ้ย จึ๊บ โห pizza อ่ะน่ากิน น่ากินมาก น่ากินมากเวอร์ทุกคน เฮ้ย <coughs> เรามารักคู่แข่งนี่นานะคะซีน โอเคมันไม่ใช่คู่แข่งกันก็เอาไป รสชาติเป็นไง รสชาติมันเหมือน
大香蕉，一条大香蕉，你的感觉真的很奇妙。
แล้วก็มีรสชาติหวานๆเค็มๆเล็กๆน้อยๆ เอาแหละดิฉันขอ pizza หน้า โอเคเขาต้องการ pizza ปึ๊บอาจจะเป็นหน้าแบบเบื่อโคตรตะเกียบ จึ๊บ ต้องทำ pizza ให้เขา ว้าวว้าว เขาเอาชีสเยอะไหม ประมาณนี้ได้เลย เจ็บเจ็บเจ็บ อ้าว อ้าว อุ้ย สีสันดู กินหน่อย เออน่ากิน อันนี้ pizza หน้าเปปเปอโรนี ทำมาจากเนื้อเปปเปอโรนี 2,000 ล้านบาทจ่ายมา จะมีแค่2,000อะไปเละ <laughs> โอ้ คนนี้หล่อ อุ๊ย ไปพิซซ่ากันหมดแล้วต้องรีบถนอมอาหารให้เขา ต้องรีบถนอมอาหาร ต้องรีบถนอมอาหาร เอาเบื่อเร็วมากเลยทุกคน อันนี้เวลาน่าจะกลางวันอยู่ เราจะยังหรือจะอะไร โอเค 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 เร็วๆ โอ้โห นี่ก็ช้าเหลือเกิน ไม่ตัดเหรอ ตัด ใส่ลงไปเลย ไม่ตัดก็ใส่ ราคา 2,000 ล้านบาท ค่าไปตัด ไม่อะ อุ้ย แขนเขาขาดมันอะ ไม่น่าจะขาดหรอก อาจจะเป็นตัวเกมอะ อะไรของเขาอะ โอ้ คนนี้ อะไรอะ อ่านไม่ออกอะ โทรศัพท์ก็ ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ แล้วก็เอาแป้งมาอีกอะ ช้า ช้า เฮ้ย โอ้ย จะไล่ฆ่าผมแน่นอน เราจะหั่นไปเรื่อยๆ พิซซ่า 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 นี่เป็นพิซซ่าที่คุณอิตาลีตัด พิซซ่าที่เด็กจะกินเป็นชาติได้ไม่หมดอะ เพราะว่าเขาอยากผมยักษ์แน่เลย แบบยักษ์ขยุกขยี้อะ แต่ว่าเราไม่อยากก็ได้ ก็จะดูแบบทำเล็กๆก็ได้อะ พิซซ่า พิซซ่าสุดน่ากิน ปรุงรส เป็นไง ยังดีใจเลย ร้านนี้บอกเลยมาคุ้ม อุ๊ย พัสดุ บลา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  ทุกคนในแท็บเล็ตเรามีไอ้นี่ด้วย เฮ้ย ไอ้ร้านคู่แข่ง อุ้ย มีคู่แข่งเต็มเลยอะ เดี๋ยว อร่อยจะเป็นดาวอังคารเลยเหรอเนี่ย ว้าว เวลาคู่แข่งฝากไว้ก่อนเถอะ โอเค มีแค่นี้เนาะ อันนี้คืออะไรอะ พิซซ่าที่สามารถช่วยโลกนี้ไว้ได้ ว้าว เป็นพิซซ่าที่เก่งกาจและฉลาดมาก อะไรอะ พิซซ่าทำตัวเองเพื่อมาให้เพื่อน ฮะ พิซซ่าทำตัวเอง ไปส่งให้คนกิน ฮะ แต่ว่าก็เป็น logic ของเกมอะ เราก็ไปว่าเขาไม่ได้ มันเป็นเอามืดแล้วอ่ะเอาตุยเอาไม่ใช่ตุยไม่ใช่ตุยอ๋อ ไอ้เงินไม่เยอะมากเลยเย้ อุ๊ย หน้าเปปเปอโรนี yes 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 แต่ได้คำว่าเปปเปอโรนีมา อุ๊ยขาพิซซ่าบละตอนนี้นะครับเป็นร้านพิซซ่าร้านหนึ่งนะครับกำลังแข่งกับร้านคู่แข่งนะครับ เป็นหนึ่งในร้านที่มี คนเข้าไปน้อยที่สุด แล้วก็นี่เป็นจำนวนของวัตถุดิบที่เขามีนะครับซึ่งมากกว่าร้านอีกและตอนนี้ โอกาสพิซซ่าไหน ไปบ่นข่าวหรือพูดมั่วปะเนี่ย ไม่ต้องไอ้ร้านคู่แข่งเลย จะมาลองชิมพิซซ่าฝีมือใช่ไหม บอกเลย ใครๆ ต้องยอมรับว่าพิซซ่าร้านเนี้ย มันเค็ม รู้เปล่า 18 12ยังไงอ่ะหนึ่งอ่ะไม่รู้สิหนึ่งสองสามสี่ ห้าแล้ว หกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18อ่ะประมาณ18อันเนาะ เรียกความเล่นน่ะมันช้า กลิ่นหอมนะ ตัดดีๆนะครับท่านผู้ชม เราจะเอ้ยถ้าเกิดตัดย้ำอ๋อ เราจะตัดดีๆเขาแบบย้ำสองรอบนะครับ เออหน้ามัม
魔皇魔皇都魔皇，今年的姑娘更漂亮。
ไป ท่านผู้ชม พิซซ่าเนี่ยใครๆก็ต้องถูกใจ เอาไปเลยคุณพี่ บลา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  บลาบลาอ่านไม่ออกบลาบลา สวัสดีค่ะวันนี้จะเอาพิซซ่าหน้า อะไรนะพิซซ่าหน้าอะไรนะ พิซซ่าหน้า โอเคพิซซ่าหน้า มา อุ้ยเขาความเบื่อของเขาลดเร็วมาก ได้ลดเร็วใช่ไหม แถมให้พิเศษเลย ลดเร็วนักใช่ไหม เขาจะไม่เอาเปปเปอโรนีนะใช่ปะ โอเคไม่เอานะมา ใส่ไปเถอะเปปเปอโรนีอะใส่ไปก่อน นี่บังอาจ บังอาจ เอาเปปเปอโรนีนะ ใช่ปะ เมื่อกี้ไม่เอานะ มา บังอาจมาว่าผม คุณต้องโดนเปปเปอโรนีน้อยๆ ฮ่าฮ่า กินไม่ได้นะสิ เปปเปอโรนีมันน้อยเกิน อ่าฮ่า เปปเปอโรนีมันต้องประมาณนั่นแหละ ถึงจะถูกใจชาวบ้านชาวช่องเขา ก็เลยวันเนี้ยผมรวย ผมรวย รวยเปิดร้านพิซซ่า ถาดหนึ่ง 2,000 กว่าบาท ก็เป็นไรครับ โอ้ ขอพิซซ่านะ คิดไม่ออกอ่ะ งั้น <laughs> คิดไม่ออก แล้วถ้าก่อนแล้วก็สบายทำนาแล้วก็ได้นะสิ ฮะ เขาน่ะต้องถูกใจมากนั่นแหละ พิซซ่าหน้าเนี่ย ใครๆ อ่ะก็ต้องชอบกิน มันอ่ะ เป็นหนึ่งในพิซซ่าที่ทำให้คนนั้นอ้วน แล้วทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นคนอ้วนแข่งกับคนผอม และคนผอมก็จะเสียชีวิตทั้งโลก เพราะคนผอมนั้นเสียชีวิตทั้งโลก เรานั้นเป็นเจ้าของโลกขายพิซซ่า เย้ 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 นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการ Yes <laughs> คอเป็นอะไรเนี่ย มาทำต่อ เมื่อกี้ผมบ่นเล่นๆ นะ ไม่ได้ตั้งใจจะครองโลก เออ ดูสิ คนบ้าอะไรจะครองโลกด้วยพิซซ่า โอเค เราขอลองไม่ใช้ดู เปปเปอโรนีดูไม่มีความสุขเลยอะ ไม่ใช่ ไม่ค่อยสุกเลยอะ โอ๊ย ร้อน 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 หยอกเล่น เจ็บ เจ็บ อ่ะ เอาไปแล้วก็ไปไกลเลย อันนี้วางไว้บนหัว เฮ้ย คุณวางไว้บนหัวไปทำไมอะ ผมอะอุตส่าห์ปลอบใจคุณไปหลิว อุ้ย ที่ฉันเอา จบแล้วจ้า